นี่ตุ๊กตา มัวแต่เล่นมือถืออยู่แบบเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณปอเขามาเห็นเข้าอ่ะเขาก็จะว่าเอาได้นะ
อยากว่าก็ให้เขาว่าสิ ในหน้าที่จัดเอกสารเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของพวกเราเลยด้วยซ้ำเราสมัครเข้ามาตำแหน่งผู้จัดการนะไม่ได้สมัครมาเป็นพนักงานทั่วไป
ตุ๊กตาแต่พวกเราอ่ะเพิ่งเรียนจบกันเองนะแถมประสบการณ์การทำงานอ่ะพวกเราก็ยังไม่มีด้วยซ้ำแค่เขารับเราเข้ามาทดลองงานที่เนี่ยมันก็ดีแค่ไหนแล้ว และอีกอย่างเนี่ยวันเนี้ยมันก็เป็นวันเริ่มงานวันแรกของพวกเราเราก็ต้องทำคะแนนให้มันดีหน่อยสิ
ก็รู้ว่าจบใหม่ แต่ฉันเรียนมาตั้งสูงฉันต้องได้เป็นผู้จัดการสิ
เขาก็คงอยากให้เรามีพื้นฐานที่มันแน่นกว่านี้หน่อยละมั้ง เราจะได้คุมคนได้อย่างมีประสิทธิภาพไง ฉันว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยแหละ
เฮ้ย ฉันไม่มีเวลาเรื่องไร้สาระแบบนี้หรอกนะฉันเรียนจบมาเพื่อประสบความสำเร็จไม่ได้จบมาเพื่อเป็นขี้ข้าใครเขา
นี่คุณตุ๊กตา ทำไมคุณปล่อยเพื่อนคุณทำงานอยู่คนเดียวครับ และนี่ใครอนุญาตให้คุณนั่งเก้าอี้ผม
สวัสดีค่ะคุณปอ คุณปออย่าไปว่าตุ๊กตาเลยนะคะ พอดีว่าฉันบอกกับตุ๊กตาเองค่ะว่าฉันจะจัดตรงนี้คนเดียวทั้งหมดเลย ส่วนเรื่องที่ตุ๊กตานั่งเก้าอี้มัน
มันไม่เกี่ยวหรอกครับ ผมมอบหมายงานให้พวกคุณสองคนทำ พวกคุณก็ต้องช่วยกันทำ
โอ้ย น่ารำคาญ
นี่คุณว่าอะไรนะ
ฉันบอกว่าน่ารำคาญไง
ตุ๊กตา
นี่คุณ ผมเป็นผู้จัดการที่นี่นะครับ มีศักดิ์เป็นหัวหน้าคุณ คุณไม่ทำตามคำสั่งผม คุณยังกล้าพูดจาแบบนี้ใส่ผมอีกเหรอ
ก็แล้วไงล่ะ
ตุ๊กตา
เยฟางแกไหนเงียบไปเลย ไหนๆก็ไหนๆละฉันขอพูดหน่อยเถอะฉันเรียนจบมาตั้งสูงสมัครเข้ามาในตำแหน่งผู้จัดการแล้วทำไมถึงต้องให้ฉันมาเสียเวลาทำในตำแหน่งอื่นก่อนด้วย
ก็เพราะว่าคุณยังไม่เคยทำงานที่ไหนสักที่เลยไงครับ ผมเลยตั้งให้คุณทดลองงาน แล้วผมก็ยังดำรงตำแหน่งนี้อยู่ คุณจะเข้ามาเป็นผู้จัดการง่ายๆได้ยังไง
แล้วทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่ที่แรกว่ายังไม่รับผู้จัดการฮะ
นี่คุณมั่นใจมากเลยใช่ไหมครับ ว่าคุณสามารถเป็นผู้จัดการได้เนี่ย
แน่นอน
ปกติผมเจอคนแบบคุณเนี่ยผมไล่ออกไปแล้ว แต่ผมเห็นแก่ความมั่นใจของคุณผมจะให้โอกาสคุณสักครั้ง ผมขอดูแฟ้มเอกสารคุณหน่อย อืม นี่เป็นเอกสารของคุณฟางใช่ไหมครับ รีเสิร์ชมาได้น่าสนใจดีนะครับ ดูมีการทำการบ้านดี
ขอบคุณค่ะคุณปอ แต่จริงๆฉันก็ไม่ได้ทำการบ้านอะไรเยอะหรอกค่ะ ฉันก็แค่หาข้อมูลของบริษัทมานิดหน่อยอะค่ะ
นี่คุณตุ๊กตา คุณทำอะไรของคุณมาเนี่ย บริษัทเราเป็นบริษัทส่งออกต่างประเทศนะครับ นี่มันการตลาดภายในประเทศทั้งหมดเลยนะ
ก็ตอนเรียนฉันเรียนมาแบบนี้นี่ ตอนสมัครก็เขียนไปแล้วไง ไม่ได้อ่านหรือไง
คุณเอากลับไปแก้ ศึกษาโครงสร้างบริษัทให้ดีแล้วเอามาส่งผม
อะไรกัน ทำไมฉันต้องทำใหม่ด้วย แค่ฉันยอมทำให้เนี่ยก็ดีเท่าไหร่แล้ว
นี่คุณใช้คำว่ายอมเหรอครับ ทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อตัวคุณทั้งนั้นนะครับ ยังไงคุณก็ต้องเอากลับไปแก้ ไม่งั้นก็เตรียมหางานใหม่ได้เลย
ถ้าฉันแก้มาให้ใหม่ คุณจะให้ฉันเป็นผู้จัดการแล้วใช่ไหม
ยังครับ นี่แค่จุดเริ่มต้น คุณต้องทดลองงานสามเดือน ถ้าคุณทำได้ดีค่อยมาว่ากันเรื่องตำแหน่ง ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญ ผมคงจะให้คุณเป็นผู้จัดการไม่ได้ง่ายๆ
งั้นฉันก็ไม่ทำละ ฉันไปหาทำที่อื่นที่เขาให้ฉันเป็นผู้จัดการได้เลย โดยที่ไม่ต้องทดลองงานบ้าบออะไรนี่ดีกว่า
ตุ๊กตาใจเย็นๆก่อน
เชิญแกทดลองงานบ้าบอคอแตกอะไรนี่ไปคนเดียวเหอะยายฟาง ขอให้สนุกก็แล้วกันนะ
คุณเข้าใจผมใช่ไหมครับที่ผมทำแบบนี้
เข้าใจค่ะ ถ้ายิ่งทำงานตำแหน่งสูงขึ้น ความรับผิดชอบแล้วก็หน้าที่มันก็จะยิ่งมากขึ้นค่ะ ถ้าแค่งานพื้นฐานยังทำได้ไม่ดี ก็จะไม่สามารถไปคุมใครได้ใช่ไหมคะคุณปอ
ก็ดีครับที่คุณเข้าใจ งั้นก็ ทำงานต่อเถอะครับ
ค่ะ อ้าวตุ๊กตา แกคิดได้แล้วเหรอ ฉันว่าแกขึ้นไปขอโทษคุณปอเขาเถอะนะ แล้วก็ทำเอกสารส่งให้เขาด้วย ฉันว่าคุณปอน่าจะเข้าใจแกแหละ
หยุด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 เลย ฉันไม่ได้จะกลับมาขอทำงานที่นี่สักหน่อย
อ้าว แล้วถ้างั้นแกกลับมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ฉันก็จะกลับมาบอกแกไงล่ะ ว่าฉันน่ะได้เป็นผู้จัดการของบริษัทอื่นแล้ว
แต่แกไม่มีประสบการณ์เลยนะ
แล้วยังไงล่ะ เขาเชื่อมั่นในความสามารถของฉัน ไม่เหมือนที่นี่ แกเองก็เหมือนกัน ฉันว่าแกออกไปหาทำงานที่อื่นดีกว่ามั้ง ดีกว่าทำตามคำสั่งไอ้ผู้จัดการบ้านั่น ทำไปก็เสียเวลาเปล่า นี่ ยังมีอีกตั้งหลายที่เลยนะที่พร้อมจะให้แกเป็นผู้จัดการได้เลยอะ
ขอบใจมากเลยนะตุ๊กตา แต่ฉันว่าไม่ดีกว่า ฉันว่าฉันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบเนี้ยแหละดีแล้ว ขืนฉันฝืนไปเป็นทำตำแหน่งผู้จัดการโดยที่ฉันไม่มีพื้นฐานหรือว่าไม่มีประสบการณ์อะไรเลย ฉันกลัวว่าฉันจะทำงานออกมาได้ไม่ดีอ่ะ
งั้นก็แล้วแต่แกก็แล้วกัน ฉันอุตส่าห์แนะนำความคิดเห็นดีๆให้ ถ้าแกไม่เอาก็เรื่องของแก เชิญจมปากกับการเป็นขี้ข้าที่นี่ต่อไปเถอะ
อ้าว คุณปอมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ฉันยืนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้ว เราก็ได้ยินที่เธอคุยกับเพื่อนหมดเลย ผู้หญิงคนนั้นนี่ไม่ไหวจริงๆเลยนะ เออ ว่าแต่เธอเถอะ งานเป็นไงบ้าง ฉันให้เธอทำงานเยอะเกินไปหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะคุณปอ แล้วตอนนี้ฉันก็เริ่มเข้าใจกระบวนการในการทำงานมากขึ้นแล้วด้วยค่ะ เป็นเพราะว่าฉันได้จัดเอกสารอยู่บ่อย
ดีมาก เรียนรู้ได้เร็วแบบนี้อีกสามเดือนก็คงไม่มีอะไรพลิกโผละ
ๆ ค่ะ ฉันมาแล้วค่ะคุณปอ
ครับเชิญนั่งเลยครับ
คุณปอเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่ามีเอกสารที่ต้องให้ฉันแก้หรือเปล่าคะ บอกมาได้เลยนะคะ
อ๋อเปล่าหรอกครับผมมีเรื่องจะถามคุณสักหน่อย
ค่ะ อะไรเหรอคะ
คือตอนนี้เนี่ยหัวหน้าแผนกบีลาออกไปแล้วผมอยากถามคุณว่าในความเห็นของคุณใครควรจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าแทนครับ
อืม ฉันคิดว่าถ้าต้องการคนที่เด็ดขาดก็คงหนีไม่พ้นพี่ติ๊กค่ะ เพราะขนาดพี่ติ๊กแกไม่ได้เป็นหัวหน้า แต่พนักงานทุกคนอ่ะก็ยังเคารพแล้วก็เกรงใจแกค่ะ ส่วนถ้าต้องการคนที่เก่งทั้งบูทั้งบุญนี่ก็คงหนีไม่พ้นพี่พิเชษค่ะ เพราะว่าพี่พิเชษแกอะทำงานที่นี่มาตั้งนาน แถมความรู้แกยังแน่นมากเลยนะคะ แล้วก็รู้ทั้งในทั้งนอกบริษัทเลยค่ะ แล้วพนักงานทุกๆคนอ่ะก็ทั้งรักแล้วก็เคารพแกค่ะ ฉันเลยคิดว่าสองคนเนี้ยเป็นตัวเลือกสุดท้ายค่ะ
อืม ดีเลยครับงั้นเดี๋ยวคุณช่วยเลือกคนที่เหมาะสมแล้วก็เซ็นรับรองให้เขาด้วยนะ
เดี๋ยวนะคะคุณปอ ให้ฉันเซ็นรับรองเนี่ยนะคะ แต่ฉันเป็นแค่พนักงานธรรมดาเองนะคะ
คุณฟางครับคุณมาเริ่มงานวันที่เท่าไหร่
ก็วันที่สิบเดือนเจ็ดค่ะ
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่ วันที่สิบเดือนสิบค่ะ ทำไมเหรอคะ วันนี้ครบสามเดือนแล้ว อย่าบอกนะคะคุณปอ ว่าคุณปอจะเลื่อนขั้นให้ฉันเป็นผู้จัดการ
ใช่ครับสามเดือนที่ผ่านมาคุณทั้งตั้งใจขยันทำงานเรียนรู้ไวถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุณผมก็คงตาบอดแล้วแหละครับ
ขอบคุณค่ะคุณปอ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับอันที่จริงคุณต้องขอบคุณความมุมานะของคุณดีกว่าที่นั่งตรงนี้เป็นของคุณแล้วหลังจากนี้ก็ตั้งใจทำงานนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาไปชิดริมตรงนั้นเลยนะ แล้วก็ขวาหน่อย
ครับผม
เอาเอาเข้าไปอีก
นะครับ
ใช่ โอ้ ได้แล้ว ขอบคุณนะ
ขอโทษนะคะคุณ
อ้าวตุ๊กตา ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยอะ แล้วนี่แกมาทำอะไรที่นี่เหรอ
คือฉันจะมาขอโทษคุณปอแล้วก็ ขอโอกาสเข้ามาทำงานที่นี่อีกครั้งหนึ่งน่ะ
เออ ตอนนี้คุณปอเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วอะเขาย้ายไปทำงานอีกสาขาหนึ่งแล้ว
งั้นเหรอ แล้วผู้จัดการคนใหม่อยู่ที่ไหนล่ะ ฉันอยากคุยกับเขา
แกก็กำลังคุยกับผู้จัดการอยู่นี่ไง
นี่แกได้ขึ้นเป็นผู้จัดการแล้วเหรอ ยินดีด้วยนะ งั้นแกช่วยรับฉันเข้าทำงานหน่อยได้ไหมอะตำแหน่งอะไรก็ได้เลยฟาง ขอเงินเดือนแค่สักสามหมื่นก็พอ
คือ ฉันก็อยากรับแกเข้าทำงานนะตุ๊กตา แต่ว่าตำแหน่งที่เงินเดือนสูงขนาดนี้อะตอนนี้มันเต็มหมดแล้ว เออ ว่าแต่ทำไมแกถึงมาหาสมัครงานน่ะ ไหนตอนนั้นแกกลายเป็นผู้จัดการของอีกบริษัทไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เพราะเรื่องนั้นแหละ คือ เรื่องมันมีอยู่ว่า
นี่คุณตุ๊กตา
อ้าวคุณตีว่ายังไงคะ
คุณได้เป็นคนอนุมัติงบให้นายธีรเดชไปหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ค่ะ พอดีเขาเอาเอกสารมาให้ฉันเซ็นแล้วก็บอกว่ามันเป็นเอกสารที่ต้องเซ็นด่วนมากๆ ฉันก็เลยอนุมัติไป เป็นยังไงคะ งานไวใช่ไหมคะ
งานไวกับผีอะสิ นายธีรเดชลาออกไปเป็นอาทิตย์แล้ว นี่เธอรู้เรื่องอะไรบ้างเนี่ยเป็นผู้จัดการซะเปล่า แล้วไอ้เรื่องงบปรับปรุงบริษัทอะไรนั่นน่ะมันก็ไม่มีอยู่จริง เราไม่มีโครงการปรับปรุงบริษัทอะไรทั้งนั้นเธออนุมัติไปได้ไงฮะ ป่านนี้มันหนีออกนอกประเทศไปแล้วมั้งได้เงินไปเยอะขนาดนั้นน่ะ
เออ มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ย คุณตีคะ คือฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ
สุดวิสัยเหรอ สุดวิสัยอีกแล้ว ตลอดเวลาที่เธอทำงานได้ฉันมาเนี่ย เธอพูดคำนี้ไปแล้วกี่ครั้งฮะ แรกๆผมก็พอจะปล่อยได้นะเพราะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่นี่คุณทำพลาดมาเรื่อยๆ ในตอนคุณสมัครเข้ามาคุณบอกว่าคุณทำได้ไง ฮะ
คือ คือ คือ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ ผมตัดสินใจแล้ว ขืนผมให้คุณทำงานแบบนี้ต่อไปบริษัทผมชิบหายหมด ผมไล่คุณออก แล้วผมก็จะเอารายชื่อคุณเนี่ยไปบอกบริษัทในเครือผมให้หมดว่าอย่ารับคนห่วยแตกอย่างคุณเข้าทำงาน
ฉันฝืนทำเป็นเก่ง เข้ามาทำงานในตำแหน่งผู้จัดการโดยที่ความรู้ความสามารถของฉันยังไม่มากพอ นี่ดีนะที่คุณตีเขาแค่ไล่ฉันออกน่ะ ไม่ได้ให้ฉันชดใช้เป็นเงิน แล้วหลังจากนั้นพอฉันไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครเขารับ เพราะว่าชื่อเสียงของฉันมันเสียไปหมดแล้วอะ
แล้วทีเนี้ยแกเข้าใจความหวังดีของคุณปอเขาแล้วหรือยัง
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ตอนนั้นฉันน่าจะทำตามที่คุณปอเขาบอก
งั้นเอาแบบนี้ดีไหม ถึงตอนนี้ตำแหน่งที่เงินเดือนสูงจะเต็มอยู่ แต่ว่าในอีกสามเดือนน่ะพนักงานอาวุโสก็จะเกษียณออกไปแล้ว งั้นจนกว่าจะถึงตอนนั้นแกก็เข้ามาทำงานในตำแหน่งล่างๆก่อนดีไหมล่ะ และถ้าเกิดว่าแกทำงานดีอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกครั้งก็แล้วกันเรื่องเลื่อนตำแหน่ง
ได้สิฟาง
แต่แกพร้อมที่จะรับฟังคำแนะนำแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้งานแล้วหรือยัง
อืม แน่นอน ตอนนี้ฉันอะพร้อมทุกอย่างเลย
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ